สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Travel Me นะคะ วันนี้เราจะมา unbox แกะกล่องรีวิวรองเท้า Birkenstock กันค่ะ เท้า Birkenstock นะคะ เป็นรองเท้าที่มีอายุมากกว่า 200 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ารองเท้าที่เริ่ม เกิดขึ้นในปี 1774 กันเลยทีเดียวแล้ว Birkenstock นะคะ เกิดขึ้นโดย Johannes Birkenstock ค่ะ ขึ้นที่ประเทศเยอรมัน Birkenstock นะคะ เป็นรองเท้าแตะเพื่อสุขภาพที่นิยมกันไปทั่วโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะที่ออสเตรเลียนะคะ และทางยุโรปนิยมกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนทีไรนะคะ เราจะเห็นนิยมที่จะใส่รองเท้า Birkenstock กันนะคะ เพราะว่าด้วยดีไซน์รูปลักษณ์และรวมถึงเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะทำให้คนเนี่ยนิยมสวมใส่แล้วก็เดินเที่ยวเดินช่วงซัมเมอร์กันเป็นอย่างมากเลยนะคะรองเท้าเพื่อสุขภาพที่อยู่ดูแลคนมาทุกยุคทุกสมัยนะคะ หลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว ความพิเศษของรองเท้า Birkenstock นะคะ ก็คือมันสามารถปรับตามรูปร่างเท้าของเรานะคะ และรองเท้า Birkenstock นะคะ เป็นของเราเพียงผู้เดียว เนื่องจากรองเท้าเนี่ยเป็นพื้นไม้ฮอก เวลาที่เราสวมใส่เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันแข็ง แต่พอเวลาที่เราใส่ไปนานๆนะคะ ใส่เดินไปเรื่อยๆ หลายๆ ครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย ไอตัวพื้นไม้นี้นะคะ มันจะปรับตามรูปเท้าเราเลยนะคะ เป็นความพิเศษและเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือนเลย รองเท้า Birkenstock นะคะ เป็นรองเท้าที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ พื้นไม้ก๊อกนะคะ แล้วก็มีเส้นใยปอ และเป็นหนังสัตว์ ซึ่งตัวพื้นนะคะจะมี ความโค้งเว้าสอดรับกับตัวอุ้งเท้าของเรานะคะ เขาเรียกว่า Arch Support พื้นนี้นะคะ จะช่วย support สรีระของเท้าเรา ช่วยให้กล้ามเนื้อหลอดเลือดนะคะ ไหลเวียนได้ดี และกระดูกสันหลังจัดเรียงในลักษณะที่ถูกต้องเวลาที่เราต้องยืนหรือเดินนานๆนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยพื้นรองเท้ายังช่วยระบายความชื้นและอากาศได้ดี และมีหนังห่อหุ้มที่ช่วย support พยุงเท้าเรานะวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้า Birkenstock ที่เรามีอยู่นะคะ คือก่อนหน้านี้เราไปลองแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพื้นมันแข็งและเราไม่สามารถที่จะใส่เดินได้ คือเราไม่รู้ว่ามันจะปรับตามรูปเท้าของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยลองซื้อมาหนึ่งคู่นะคะ ก็คือคู่นี้ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นยาลา ซึ่งตัวพื้นก็คืออย่างที่บอกนะคะ เป็นพื้นไม้ก๊อกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นยางนะ แล้วก็มีความโค้งเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังนะคะ หนังแท้นะ ซึ่งรุ่นนี้คือเราตัดสินใจซื้อรุ่นนี้เพราะว่าด้วยดีไซน์ที่มันต่างจากรุ่นทั่วๆไปนะคะ ก็คือตัวเชือกนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะผูกนะคะ เราสามารถพันรอบเท้าเราแล้วก็ผูก มันก็จะมีความเซ็กซี่นิดๆนะคะ แล้วก็สวยพอเราใส่เข้าไปเนี่ยเท้าเราขาวมาก แล้วมันขับผิวเรามากๆ เราเลยรู้สึกว่าโอเค คู่นี้มันเหมาะกับแฟชั่น แล้วก็ใส่เดินสำหรับช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ากับกางเกงขาสั้น เข้ากับชุดเดรสของเราได้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ พอเราได้ลองใส่แล้วเนี่ยเราชอบมาก ตอนแรกเราก็ไม่เปิดใจอะไรเงี้ย พอเรามาเจอคู่นี้ด้วยดีไซน์ของมันนะคะ มีความเป็นแฟชั่น แล้วเราชอบรองเท้าที่มีสายผูกที่ข้อเท้าหรือว่าพันไปพันมาเลยลองเปิดใจกับคู่นี้นะคะ เราได้ลองใส่แล้วมีวันหนึ่งเป็นช่วงที่เราไปเดินแบบ เดินเที่ยวรอบบาลังกาลูอะไรเงี้ยเราก็ไปเดินแบบประมาณน่าจะ6 ชั่วโมงได้ค่ะ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดินจนรองเท้าเรารู้สึกว่าใส่ไปแล้วรองเท้ามันนุ่มมากเลยอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับ เท้าเราได้ดีมาก หลังจากนั้นพอเราใส่เราก็รู้สึกว่ามัน soft มันนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบโอเค เริ่มเปิดใจขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือก่อนหน้านี้คือแฟนเราใช้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งแฟนเราเป็นเชฟอยู่ที่นี่ ซึ่งคนส่วนใหญ่ เราก็จะเห็นตอนที่เราทำงานร้านอาหาร เราก็จะเห็นเชฟแทบทุกคนเลยนะคะ จะใส่รองเท้า Birkenstock กันนะคะ ถ้าเป็น pastry chef หรือเป็น head chef หัวหน้าหน่อยหรือว่าคนที่แบบไม่ได้ต้องล้างครัวอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่รุ่นนี้เราจะบอก มันคือรุ่นบอสตันแต่ว่ามันจะเป็นพื้นเฉพาะนะคะสำหรับรองเท้าเชฟเนาะโอเคไหนๆก็ยกมาละเราก็จะรีวิวรุ่นบอสตันแล้วกัน รุ่นบอสตันเนี่ยเป็นรุ่นเรียกว่าเป็น signature ของ Birkenstock เลยนะ ถ้าใครเห็นคนสวมใส่รุ่นนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบหัวกลมๆใหญ่ๆนะ แล้วก็มีสายคาดอยู่ตรงนี้ แล้วก็คือเราสวมเข้าไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นรุ่นนี้แล้วก็พื้นเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือรุ่นบอสตันนะคะ คือ ถ้าเกิดใครใส่รองเท้ารุ่นเนี้ยเราก็จะรู้เลยว่าเป็นของ Birkenstock นะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีเพื่อนจะเห็นไหมมันจะเป็น arch โค้งรับกับอุ้งเท้าของเราเลยนะคะ นี่ รุ่นนี้ ก็สวยแล้วก็มีเอกลักษณ์เราก็อยากได้รุ่นนี้ด้วยนะ จะมีอีกอันนึงที่เป็นหนังกลับนะคะ มันก็จะ soft ๆมันก็จะนุ่มๆหน่อย เราชอบมากตัวนั้นสีน้ำตาล แล้วก็ ผู้หญิงนะคะจะนิยมกันนะคะ ใส่รุ่นนั้นเพราะว่ามันเข้ากับทุกชุดแล้วก็สวย รุ่นสีนี้จริงๆก็สวยนะ ซึ่งรุ่นบอสตันมีหลายสีนะคะ ก็อีกรุ่นหนึ่งโอเค อันนี้ก็คือรองเท้าของเชฟนะคะ ที่เขานิยม ที่เราเคยบอกไปเนาะว่าใครที่ทำในครัวนะคะ ใน kitchen restaurant ร้านอาหาร หรือว่าคนที่ต้องทำงาน
ที่ต้องเดินหรือยืนเป็นเวลานาน
ช่วย safety ละกัน คือเนื่องจากรองเท้า Birkenstock ตัวนี้มันจะเป็นยางนะคะ คู่มันค่อนข้างใหญ่เลยนะ เพราะว่านี่เป็นของแฟนเรานะ เขาเป็นเชฟ เขาก็จะใส่รองเท้า Birkenstock เนี่ยค่ะ เพราะว่า คือรองเท้า Birkenstock เขาออกแบบมาเฉพาะสำหรับเชฟด้วยนะคะ ก็คือเขาจะมีแผนกสำหรับคนที่ทำในครัวใน kitchen อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ คือพื้นเขาจะเป็นพื้นยางหมดเลย เป็นยางทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ หัวมันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ หัวมันก็จะใหญ่ พื้นข้างในเนี่ยอย่างของเชฟใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นพื้นยาง แบบนี้เลย ถอดออกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ คือตอนนั้นเราก็ไปถามที่ร้านนะว่าเอ๊ะแบบของเชฟอะเขาก็มี2พื้นเนาะว่าต่างกันยังไงเนี่ย มันก็จะมีพื้นไม้ก๊อกนะคะ กับพื้นยาง ถ้าเชฟที่ต้องแบบว่าล้างครัว เพราะว่าที่นี่เขาต้องคลีนทุกสัปดาห์นะคะ ในห้องครัว เขาก็จะต้องเป็นพื้นยาง เพราะว่ากันน้ำกันลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รองเท้านี้ก็ safety อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลอดภัยสำหรับคนที่แบบว่า เพราะว่าเชฟส่วนใหญ่ก็คือทำงานตั้งแต่ เปิดร้านแบบบางคนก็6โมงเช้าถ้าเป็นแบบ breakfast ใช่ไหมคะร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยก็6โมงเช้าถึง3โมงเย็นแต่ถ้าเกิดคนที่ทำรีสอร์ทเนี่ยก็เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาต้องยืนนานๆนะคะยืนนานๆซึ่งอันนี้เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่รองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะถ้าเกิดว่าคนเราต้องยืนนานๆเนี่ยเขาก็พื้นที่แข็งนะคะซึ่งก็ถือว่าดีนะคะ โอเคอันนี้คือรองเท้าเดี๋ยวเราก็จะมาดูรุ่นกันค่ะว่าเขามีรุ่นอะไรกันบ้างค่ะโอเคนี่เลยเราก็ดูจากกล่องนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็เป็น traditional since 1774 นะคะเราก็จะมาดูรุ่นกัน รองเท้า Birkenstock นะคะเขาก็จะมีรุ่น Boston นะคะซึ่ง Boston เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆค่ะก็อย่างตัวนี้เลยก็จะเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะคะ อ่ะ เป็นหัวปิดกลมๆนะคะแล้วก็รุ่นต่อมาก็คือ Iona อันนี้จะเป็นรองเท้าเหมือนคัชชูนิดนึงนะคะIona นะคะแล้วก็เป็น Aran นะ Aran นี่ก็จะเป็นเหมือนรองเท้าผ้าใบนะคะ เหมือนรองเท้าผ้าใบเลยแต่รองเท้า Birkenstock จะเป็นพื้นไม้ก๊อกหมดเลยนะคะส่วนใหญ่ แล้วก็รุ่น Pasadena นะคะซึ่งอันเนี้ย
เป็นรองเท้าคัชชูแบบสุภาพสามารถใส่ทำงานได้
ก็มีรองเท้า Hancock นะคะ Hancock ก็เป็นรองเท้าบูทนะคะ บูทข้อสั้นอันนี้ก็จะเป็น Guilford High Guilford High ก็จะเป็นรองเท้าบูทข้อยาวนะคะก็สูงมาหน่อยเนาะ นี่ก็เป็น Dorian นะคะ Dorian ก็จะเป็นหัวกลมๆแล้วก็มีหลายค่อยไปค่อยมา แล้วก็มีรุ่น Florida Florida นี้นะคะก็จะเป็นเหมือนรองเท้าแตะ3สายคาดนะคะ แล้วก็ Zurich นะคะรุ่น Zurich ก็เป็นรองเท้าแตะเหมือนกัน
และมีรุ่นออกใหม่ชื่อรุ่นเกียวโตลักษณะใกล้เคียงกับซูริค
มีความเป็นญี่ปุ่นนิดนึงด้วยนะก็คือเหมือนกับว่ามันจะเป็นรองเท้าแตะแต่ว่า ปิดทึบแต่ว่าเล่นลูกเล่นสายโดยมีสายคาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความเรียบหรูนะคะแล้วก็ อาริโซนา อาริโซนานี่ค่ะเป็นรองเท้าแตะที่มีสายคาดสองข้างนะคะซึ่งอันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมมากเลยนะคะสำหรับผู้ชายคุณผู้ชายนี่ชอบมากหรือว่าใครที่แบบว่าต้องการใส่ยีนขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่รองเท้าแตะเงี้ยคือรุ่นอาริโซนาเนี่ยยอดนิยมเลยแล้วก็ มิลาโน่นะคะมิลาโน่เนี่ยก็เหมือนอลิซาน่าแต่ว่ามีสายคาดหลังนะคะ เป็นรองเท้าแตะที่ formal ขึ้นมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะแต่งตัวแบบ ใส่กางเกงสแล็กอะไรเงี้ยหรือว่าใส่ขาสั้นก็ได้นะ แต่ว่าจะดูแบบสุภาพนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามีคาดข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัว ยาลาก็คือตัวของเรานี่เองนะคะยาลา ก็คือจะเป็นสายคาดแบบนี้นะคะ มีแบบลูกเล่นของข้างหลังนะคะ สายพันพันไปมานะ ต่อไปรุ่นแมดลิกนะคะแมดลิกนี่อาจจะเป็นรุ่นแรกๆของ Birkenstock เลยนะคะ ที่เขาผลิตขึ้นมา ก็คือเป็นรองเท้าแตะที่มีสายเดียวนะคะ ที่แบบว่าใส่แบบเดินเล่นชายริมชายหาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นรองเท้าแบบชิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มายาลีเนี่ยก็เป็นแบบ สายสองสายเหมือนกันเท้าแตะสองสาย แต่ว่าจะมีความเป็นผู้หญิงนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือแบบว่าคาดไปข้างหน้าเส้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิสานี่ก็คือมีการเล่นสายข้างหน้านะคะ คล้องไปไขว้มาอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคะกิซ่านะคะกิซ่านี้ก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันแตะหูหนีบที่มีสายหนังใช่ไหมคะที่มันจะมีช่วงหนึ่งนะในยุคหนึ่ง ตอนเราเรียนมหาลัยคือฮิตมากๆนะคะ จนมีหลายๆแบรนด์นี่คือทำตามนะ ซึ่งเราว่า Birkenstock เขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะ แบบว่า มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีสายเป็นหนังแล้วพื้นเป็นไม้ก๊อกแล้วมันเข้ากัน แล้วก็เป็นรองเท้าหูหนีบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า เท่เก๋ใส่กับยีนอะไรอย่างเงี้ยแบบคือสวยเลย แล้วก็อีกอันนึงไฮโลก็เป็นเหมือนรองเป็นเหมือนรุ่นกิซ่านะคะเป็นแตะหูหนีบแต่ว่ามีสายคล้องข้างหลังนะคะ อันนี้ก็นิยมสองรุ่นนี้ก็คือก็นิยมนะ แล้วก็ ลีโอก็คือ เป็นรองเท้าคาดก็คือมีสายข้างหน้าแล้วก็มีสายคล้องข้างหลังนะคะข้อเท้านะคะ ก็คือเป็นคาดนะ ซึ่งสำหรับเรานะ 5 อันดับยอดนิยมของรองเท้า Birkenstock นะคะ ก็มี 1 Boston Boston นะคะ อันดับ 1 Boston อันดับ 2 คือ Malick นะคะ อันดับ 3หน้านะคะอาริโซนาแล้วก็กิซ่านะคะกิซ่าแล้วก็
อันดับห้า เกียวโต รุ่นใหม่ยอดนิยม
ประมาณนี้ จริงๆแล้วมันมีหลายๆรุ่นที่ออกมาใหม่เยอะมากเลยนะคะสำหรับรองเท้า Birkenstock ซึ่งเขาปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เขายังคงเอกลักษณ์ก็พื้นยังเป็นพื้นไม้ก๊อกนะคะ แล้วก็แบบงานคราฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าผลิตมาโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแนะนำเพื่อนๆไปลองก่อนนะคะ เพราะว่า Birkenstock มีหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยมันจะมี ไซส์เฉพาะแล้วบางอย่างอย่างเช่นรุ่นบอสตันนี้นะคะเขาก็จะมีแบบหน้าเท้ากว้างและหน้าเท้าแคบนะคะ ซึ่งเราก็ต้องไปลองว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองใส่นะคะ ใส่เดินใส่อะไรเงี้ย เราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะกระชับกับเราไหม เพราะว่าอย่างรุ่นนี้นะคะ ที่แฟนเราไปลองใช่ไหม ทางร้านเขาก็แนะนำว่าเราต้องเผื่อไปอีกไซส์หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันต้องแบบว่าเลยมานิดนึงอะไรเงี้ย เพราะไม่งั้นถ้าเราใส่พอดีเท้าเรานะคะ ก็จะติดกับหัวรองเท้าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะอาจทำให้สวมใส่ไม่สบายอะไรเงี้ย ก็คือเพื่อนๆก็ต้องไปลองก่อนนะคะ ว่าตัวไหนเหมาะกับเราอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆสนใจรองเท้า Birken นะคะ เป็นหนึ่งในตัวเลือกก็ลองไปศึกษากันดูนะคะ ส่วนใครที่อยู่ซิดนีย์นะ Birkenstock นะคะ มีสาขาหลักนะคะ มาเปิดที่ทาวน์ฮอลล์ด้วยนะคะ ใจกลางเมืองเลย เป็นช็อปใหญ่มากนะคะ สามารถไปเดินดูกันได้นะคะ มีหลากหลายแบบให้เราเลือกเยอะมากเลยค่ะ
อืมดูดิ
สีไหนอ่ะ
ต่างกันเยอะสีน้ำตาล
นี่เหรอ
อืม เพราะว่ามันเข้าได้กับดูชุดมากกว่านะฉันว่า
ก็โอเคนะ
อืมอันนี้ก็อันนี้เหมือนกันเหรอทำไมสีมันคนละอันเลย
หึ ก็มันเป็นฮาบาน่าเป็นสีแบบนี้แหละสีมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ อ๋อ อืมสวยนะ นี่ไซส์44เหรอ
รองเท้า Birkenstock อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นรองเท้าแตะเพื่อสุขภาพที่อยู่คู่วงการแฟชั่นไปทั่วโลกและอยู่มานานหลายชั่วอายุคนกันเลยทีเดียว หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย